นี้มากินที่อินยาเล อินยานา มาเก็บบรรยากาศยามเย็น นี่จานแรกเลย ยำเส้นแก้ว นี่อันนี้เป็นโถข้าวแหมกิ๊บเก๋ น่ารักดี อ่าอันนี้เป็น กุ้ง กุ้งซอสมะขามอืมกุ้งซอสมะขามเป็นกุ้งแล้วก็มีหมี่กรอบรองอยู่ข้างล่าง นี่กุ้งอบวุ้นเส้น อันนี้ต้มยำปลาคัง
เอาเอาแค่ห้องเดียวหนูนะ
ส่วนหอยนางรม มาในกระทะร้อน อันนี้ขาหมูเยอรมัน มาขาใหญ่ๆ นี่เมี่ยงปลาทับทิม จัดจานมาน่ารักเลย
จิตรดาเหรอ
จิตรดาอยู่กรุงเทพไม่รู้อะไรเลย
จิ้มซีฟู้ด
นั่งเมื่อไหร่ใครจะแจ้ง
เงียบเชียว
เออเงียบเชียว
แล้วพี่นัทคุยกับน้องหรือยังอะคะ
กุ้งแช่น้ำปลา น่ากินน่ากิน
อยู่เขาดีๆเจ๊งเฉย
นี่ มะระมะนาว ราด สะระแหน่ด้วย ปลาคังลวกจิ้มอ่ะ น่ากิน อันนี้ไก่รวนเค็ม
เออเนี่ยความมันอย่างเงี้ย ก็วิ่ง
นี่ลาบทอด กับแก้มน่ากินจริงๆเลย ห้าลูก